ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกระตุ๋ยนะคะ เป็นสตรีมเมอร์อยู่ในช่อง Facebook ค่ะ ตอนนี้ก็ stream Ragnarok ROV แล้วก็ PUBG เป็นหลักค่ะ ทำไมถึงชื่อกระตุ๋ยใช่ไหมคะ ก็เป็นเพราะว่าแต่ก่อนเราเป็นคนฟันเหยินค่ะ ฟันสองซี่ข้างหน้าเราเหยินออกมาข้างนอก แล้วเราโดนล้อบ่อย แล้วพอโตขึ้นเราสร้างเพจเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น signature เรา ตอนแรกก็กะว่าจะตั้งเป็นกระต่าย แต่ว่าคิดว่ามันปกติไปหน่อย ก็เลยตั้งเป็นกระตุ๋ยแทนค่ะ ฉายาเหรอคะ ไม่มีค่ะ ส่วนใหญ่ลูกเพจก็เรียกกันว่าตุ่นตย ตุ๋ยประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่ตุ๋ยชอบตอนนี้ก็บอกได้ว่าเป็นกีฬาค่ะ ก็คือกีฬา wakeboard ที่ตุ๋ยเล่นอยู่ เป็นกีฬาทางน้ำ ที่ตุ๋ยชอบกีฬานี้น่าจะเป็นเพราะว่าส่วนตัวแล้วหนูเป็นคนชอบอยู่กับน้ำด้วย ชอบอยู่กับทะเล พอเรามาเจอ wakeboard เราก็เลยชอบ มันท้าทายตัวเองดีค่ะ อะไรที่ทำให้เขินที่สุดเหรอคะ ลูกเพจแซวค่ะ อย่างเช่นแบบเอ้ยวันนี้แบบน่ารักจังเลย สวยจังเลยอะไรเงี้ย เราก็เขินตามภาษาเราไปใน stream เลยค่ะ แต่ลูกเพจก็ชอบดูเวลาเราเขินด้วย ส่วนไหนได้คิดว่าเซ็กซี่ที่สุดเหรอคะ คิดว่าน่าจะเป็น บั้นท้ายเราค่ะ ก้น เวลาใส่เสื้อใส่อะไรก็มั่นใจ แล้วมันก็เด้งๆ สเปคผู้ชายในฝันนะคะ ชอบแบบนักกีฬาผิวแทน ไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะ ไม่ชอบคนขาว แต่ว่าพอสมมติจะคบกับใครจริงๆ สเปคก็ไม่ได้สำคัญอะดูที่นิสัยมากกว่า สวัสดี ฉันชื่อไข่ตุ๋น ตอนนี้ฉันอยู่กับกระตุย ก็ตัวนี้นะคะ เป็นตุ๊กตาของตุ๋ยที่ชื่อว่าไข่ตุ๋น นะคะ ไข่ตุ๋นก็เป็นตุ๊กตาที่ คอยให้กำลังใจตุ๋ยตลอดเวลาทำงาน อย่างเช่น เวลาตุ๋ยท้อหรืออะไร ไข่ตุ๋นก็จะคอยพูดว่า สู้ๆนะทำได้เสมอ อันนี้ก็ไข่ตุ๋นก็มากับพี่เวสป้า เอาดิเลย เอ้ยนอนลง เออ ตัวนี้ก็ชื่อเวสป้าค่ะ เป็นพันธุ์ชเนาเซอร์ ตอนนี้ก็อายุประมาณ 5 ขวบแล้วค่ะ หนักประมาณ 8.8 โล แล้วก็นิสัยตัวนี้ก็จะเป็นหมาที่ค่อนข้างขี้กลัวไปซะทุกอย่าง อย่างโซฟาอย่างเงี้ย ขึ้นไม่เป็น บันไดขึ้นไม่เป็น สายไฟข้ามไม่ได้ กลัวขาโต๊ะ กลัวเก้าอี้ กลัวทุกอย่าง เป็นหมาขี้กลัวค่ะ แต่ว่าเลี้ยงง่ายมาก แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนเลย คิดว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้างระหว่างตุยกับเวสป้าเหรอคะ ความร่าเริงมั้งคะ แล้วก็ความไม่ค่อยสนใจอะไร แล้วก็มีความซุ่มซ่ามเออๆอยู่นิดนึง อันนั้นคือสิ่งที่เหมือนกันค่ะ เวสป้ามีแฟนหรือยัง มีแฟนยัง ไม่มีค่ะ เพราะเวสป้าไม่สนใจผู้หญิงเลย ไม่รู้เพราะอะไร เคยพาไปผสมพันธุ์แล้วก็เหมือนไม่ค่อยสนใจ สนใจแต่ตุ๊กตา รู้สึกยังไงที่ได้มาเป็นทาสแซ่บในวันนี้ รู้สึกดีใจค่ะ และรู้สึกดีใจแทนเวสป้าด้วยที่กลายเป็นหนุ่มหล่อประจำรายการไปแล้ว เพราะว่าส่วนหนึ่งลูกเพจของตุ๋ยก็ชอบเวสป้าด้วย เขาก็ชอบเรียกเวสป้าว่าลุงหนวดลุงหนวดอะไรเงี้ย ถ้าเขาได้มาเห็นเวสป้าในรายการน่าจะตื่นเต้นกันน่าดูเลยค่ะ เพราะเวลา stream อะไรเงี้ยลูกเพจก็ชอบแบบโชว์ลุงหนวดหน่อยอยากดูลุงหนวดอุ้มลุงหนวดมาให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยเขาจะเรียกกันว่าลุง เพราะว่าหน้ามันเหมือนลุงแก่ๆ ชอบผู้ชายรักสัตว์ไหม ชอบค่ะแพ้ผู้ชายรักสัตว์แพ้แบบเจอแล้วต้องแบบ หยุดอะแล้วก็แบบ โอ๊ย เขิน <laughs> เจอผู้ชายแบบลูบหัวสัตว์หรือแบบเล่นกับสัตว์จรจัดอะไรเงี้ยเราจะแพ้มากชอบมาก ถามว่าเลี้ยงเวสป้าช่วยอะไรได้บ้าง เวสป้าช่วยเราได้เยอะมากตรงที่ว่าเวลาเราเครียดหรืออะไรเงี้ย ส่วนมากตุ๋ยจะไม่ค่อยคุยกับใครไง ก็มีแค่หนูกับหมาแค่นี้ เวลาเครียดหนูก็เข้าไปกอดเขาไปหอมเขาไม่ก็ไปจูบเขามันก็รู้สึกว่ามันฮีลเยียวยาจิตใจเราได้เยอะมาก แค่เล่นกับหมาเนี่ยแค่มองหน้ากันแค่เนี่ยก็รู้สึกดีแล้ว เหมือนกับว่าเวลาเราเครียดเราอะไรเงี้ยแต่หมามันไม่ได้รู้เรื่องหรอก แต่เราก็แบบไปมองหน้ามันสื่อให้มันเห็นว่าเออเครียดอยู่นะ มันก็แบบพยายามเหมือนเข้าใจเราอะค่ะ ถ้าให้เลือกระหว่างสองอย่างนี้คิดว่าเวสป้าอยากกินอะไรเหรอคะ มันเป็นรสตับกับรสไก่ เวสป้าน่าจะชอบอันนี้ค่ะ ไก่ chicken ก็อันนี้นะคะรสไก่ ส่วนอันนี้รสตับ ก็ที่หนูทายไปก็คือคิดว่าเวสป้าจะชอบรสไก่ เดี๋ยวให้เวสป้าเลือก เอาวันไหน เอ๊ะอันนี้เหรอ อะไร เอ้ยเดาถูก <laughs> ไอ้ไฟเก่งมาก งับ ถ้าจะให้บอกอะไรกับเวสป้าอยากบอกอะไร อยากบอกคือว่า ขอบคุณนะ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆ ติดตามกระตุ๋ยได้ที่ Facebook นะคะ กาตุ๋ยมีตัว U 3 ตัวค่ะ ส่วน YouTube ก็ชื่อเดียวกับ Facebook เลยค่ะ Instagram ก็เป็น jamkt ค่ะ แล้วก็ TikTok @jamkatuy